พี่หมอมาอ่านแล้วเลือกตอบคำถามนะครับว่า มันน่าสนใจและอาจจะเป็นประโยชน์กับผู้คนนะครับ ก่อนอื่นช่วยพี่หมอกด กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ติดตามพี่หมอไปเรื่อยๆครับสำหรับคำถามแรกนะครับคือ ขออนุญาตสอบถามค่ะ จากคุณ เจ๋อสู้นะครับ ขาดส่งประกันสังคมกี่เดือน ถึงโดนตัดสิทธิประโยชน์ครับเรามาดูว่ามีใครตอบอะไรบ้างนะครับ ก็ จะมีคนมาบอกนะครับว่า หก เดือนจ้า คุ้มครองรักษา หก เดือน อันนี้ก็ถูกนะครับ แต่ว่าน่าจะหมายถึงว่าคนมาตรา สามสิบสาม นะครับ ที่กลายมาเป็นมาตรา สามสิบแปด นะครับ ยังมีสิทธิ์ต่อเนื่องนะครับ ก็คือ หก สิทธิ์นะครับ ยกเว้นสิทธิ์ว่างงานนะครับ เพราะคุณออกจากมาตรา สามสิบสาม คนที่ให้คุณออกก็คือนายจ้างนะครับ หรือคุณลาออกเองก็ได้ แต่คนที่ แจ้งจะเป็นตัวนายจ้างครับ ต่อมาคุณน้องๆ เจ วาย ตอบว่ามาตราไหนคะ มาตรา สามสิบสาม ไม่เกิน หก เดือนค่ะ มาตรา สามสิบเก้า ไม่เกิน สาม เดือนนะครับ อ่า อันนี้แสดงว่าคุณน้องๆนี่เขารู้มากเลยครับว่าผู้ประกันตนเนี่ยที่มีสิทธิ์เนี่ยจะถูกตัดเนี่ยมีอยู่ สอง มาตรา มาตรา สามสิบสาม หก เดือน มาตรา สามสิบเก้า สาม เดือนค่ะ มาตรา สามสิบสาม ค่ะ พอส่งเงินส่ง พอเงินสงเคราะห์บุตรไม่เข้าค่ะ พอเงินสงเคราะห์บุตร งงนะครับ ว่าทำไมมาตรา สามสิบสาม ถึงมาเงินสงเคราะห์บุตรไม่เข้า พี่หมอก็งงเหมือนกันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่ได้ถูกนายจ้างไล่ออกนะครับ หรือว่าลาออก ตอนนี้มาดูคำตอบอื่นนะครับ มีคนนึงตอบมาแปลกแหวกแนวกว่าคนอื่น สุภชัยทองเรืองรักนะครับ สาม เดือนครับ อันนี้ก็ถูกนะครับ สำหรับคนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ แสดงว่าคุณสุภชัยอยู่มาตรา สามสิบเก้า หรอครับ เพราะงั้น อ่า มีคนมาตอบได้ชัดเจนขึ้นนะครับ คุณแคทบุปผาตอบว่าขาดส่ง สาม เดือน ภายใน สิบสอง เดือน ติดต่อ ติดต่อหรือไม่ติดต่อกันก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นคำตอบสำหรับคนมาตรา สามสิบเก้า เช่นกันนะครับ งั้นพี่หมอสรุปนะครับว่า เอ่อ คนที่ เอ่อ ขาดส่งประกันสังคมกี่เดือนโดนตัดสิทธิประโยชน์ ก็ตอบว่ามี สอง มาตรานะครับ สำหรับคนมาตรา สามสิบสาม เอ่อ เมื่อนายจ้างเลิกจ้างหรือลาออก จะมีระยะเวลารอคอยอยู่ประมาณ เท่าไหร่ครับ มีระยะเวลาคอย หก เดือนนะครับ ถ้าคุณจะต้องการสิทธิประโยชน์ต่อ คุณจะต้องต่อมาตรา สามสิบเก้า ครับ เป็นทางแก้นะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือคนมาตรา สามสิบเก้า คนมาตรา สามสิบเก้า คือสมัครใจส่งเอง เมื่อคุณขาดส่งไป หนึ่ง เดือน คุณจะกลายเป็นมาตรา สี่สิบเอ็ด นะครับ ทันทีโดยที่เขาจะรอคุณเนี่ยอีกแค่สองเดือนนะครับถ้าคุณไม่ส่งอีกสองเดือนคุณจะโดนตัดสิทธิ์มาตราสามสิบเก้าตอนนี้คุณจะกลับเข้ามาอีกคุณต้องไปหานายจ้างแล้วนะครับ อีกกรณีหนึ่งของมาตราสามสิบเก้าก็คือในในรอบสิบสองเดือนถ้าคุณขาดส่ง สามเดือนไม่ติดต่อกันคุณก็หลุดเช่นกันครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยังต้องการสิทธิประโยชน์นะครับอย่างเช่น ต้องการสิทธิประโยชน์ หกสิทธิ์ ในมาตราสามสิบเก้านะครับอย่างเช่นคุณทำงานอยู่แล้วปรากฏว่า คุณยังมีลูกเด็กอยู่นะครับคุณจะต้องพยายามส่งนะครับคุ้มกับคุณมากๆนะครับหรือ เอ่อคนมาตราสามสิบสามนะครับ ก็ยังต้องการครบทุกสิทธิ์ คุณจะต้องเอ่อคงสภาพการเป็นลูกจ้างนะครับแล้วก็ถ้าคุณหลุดจากมาตราสามสิบสามแล้ว คุณก็ต้องต่อมาตราสามสิบเก้าให้คงสิทธิ์ได้ครับใครมีคำถามอะไรเขียนมันไว้ได้เลยครับ